สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันต่อนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ของตระกูลบูดาเนียเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คืออนาคตทั้งหมดเลย ไปฝากไว้ที่คนคนเดียวจริง
เจ้าไห่หรืออดัมบูดาคนนี้นี่แหละครับทายาทคนสุดท้าย และก็มีพลังจากมิติปริศนาอีก
ๆ ซึ่งมิติเนี่ยมันก็เป็นทั้งดาบสองคมเลยนะคะ เป็นทั้งพลังแล้วก็เป็นจุดอ่อนได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องความเปราะบางนี่เห็นชัดเลย โดยเฉพาะในมุมของเมอร์ลิน
ค่ะ เมอร์ลินเขากังวลมากนะคะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าไห่ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่ดื่มน้ำแห่งความว่างเปล่าทำให้ร่างกายเชื่อมกับมิติไปแล้ว
ถ้าเขาตายไปนี่
มิติอาจจะถูกพบ หรืออาจจะสลายไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วตระกูลก็จะไม่เหลืออะไรเลยจริง
หมดสิ้นเลยว่างั้นเถอะ และยังกระทบพวกอันเดดที่มิติสร้างด้วยสิครับ
ๆ ใช่ค่ะ ถ้ามิติหาย พวกนั้นอาจจะกลับไปอาละวาดได้อีก
อืมหืมซึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อหลักของพวกตระกูลขุนนางเลยนะ ว่าการสืบทอดวงตระกูลนี่สำคัญสุด
ใช่ค่ะ ตราบใดที่นามสกุลบูดายังอยู่ ก็ยังพอมีหวังจะฟื้นฟูตระกูลได้
งั้นความปลอดภัยของเจ้าไห่ก็คือความอยู่รอดของตระกูลบูดาเลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตัวเจ้าไห่เองเขาก็รู้ตัวดีนะคะ ถึงความรับผิดชอบตรงนี้ แม้ว่าจริง ๆ แล้วเขามาจากอีกโลกหนึ่งเลย
ใช่ครับ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ อายุจิตใจก็ 30 กว่าแล้ว
ค่ะ เขาก็มองการไกลนะ คิดไปถึงลูกหลานด้วยว่า ถ้าเกิดสืบทอดมิติไม่ได้ล่ะ จะเป็นยังไง
คงจะลำบากน่าดู อาจจะโดนรังแกได้ง่าย
ใช่ค่ะ คือมองว่ามิติเนี่ยมันก็เป็นภาระที่ต้องส่งต่อเหมือนกัน
ๆ น่าสนใจนะครับ คือแม้จะมีพลังขนาดนี้ แต่เขาก็ยังรู้ตัวว่าอยู่ในที่อันตราย แล้วก็ยังมีความขัดแย้งในใจเรื่องชื่ออีก
อืม เรื่องชื่อนี่สำคัญกับเขามากนะคะ เขาผูกพันกับชื่อเจ้าไห่มากกว่าอดัมบูดา
ชื่อจากโลกเดิมเสียนะครับ
ค่ะ มันเหมือนเป็นตัวตนจริง ๆ ของเขา ก็เลยตัดสินใจประกาศเลยว่าจะใช้ชื่อเจ้าไห่
บอกว่าอดัมบูดาคนเดิมตายไปแล้ว
ใช่ค่ะ ให้เหตุผลว่าชื่อนี้เป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมเขากับโลกเก่าได้จริง ๆ นอกเหนือจากตัวมิติเองนะคะ
เหมือนพยายามจะรักษาตัวตนไว้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเมอร์ลินว่าไงบ้างครับ
เมอร์ลินก็ยอมรับนะคะ ตราบใดที่ยังใช้นามสกุลบูดาอยู่
ก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ แล้วเหมือนว่าความเคารพที่เมอร์ลินมีให้เจ้าไห่ก็เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนหนึ่งก็คงเพราะพลังจากมิตินั่นแหละค่ะ
พลังมันเห็นผลจริง
แล้วก็มีอีกเรื่องเกี่ยวกับมิติค่ะ คือเหมือนจะมีสิ่งที่เรียกว่าโปรแกรมกดขี่ของมิติย่อย
โปรแกรมกดขี่ ฟังดูน่ากลัวนะครับ
ค่ะ คือมันเหมือนจะ สร้างความผูกพันทางใจแบบเนียนๆทำให้คนในมิติภักดีต่อเจ้าไห่โดยไม่รู้ตัว
แม้แต่เมอร์ลินเองก็อาจจะโดนผลกระทบนี้หรอครับ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าประเด็นคือพวกเขายังมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่ โต้แย้งได้ไม่ใช่ถูกควบคุมทั้งหมด
อ๋อ คือภักดีแต่ก็ยังคิดเองได้อยู่
ค่ะ
ไม่ใช่หุ่นยนต์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
โอเคครับ เรื่องภายในก็ซับซ้อนดี แต่เรื่องภายนอกก็น่าห่วงไม่แพ้กัน โดยเฉพาะบึงซากศพเน่าเปื่อย
ค่ะ บึงนี้เป็นทั้งภัยแล้วก็เป็นโอกาสเลยนะเจ้าไห่ มองว่าเขาสามารถใช้มิติเข้าไปจับพวกสัตว์อสูรหรืออันเดดในนั้นได้
เพื่อเพิ่มกำลังเสนะครับ ค่อยๆ ตอดเล็กตอดน้อย
ใช่ค่ะ เป็นแผนระยะยาวเลย คือเปลี่ยนศัตรูให้เป็นพวกเรา แล้วเขาก็เชื่อด้วยว่าน้ำในมิติเนี่ยแก้พิษในบึงได้
โอ้ ถ้าทำได้จริงนี่สุดยอดเลยนะ เปลี่ยนที่อันตรายให้เป็นแหล่งทรัพยากรได้เลย
ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะต้องใช้เวลา
แต่ดูเหมือนศัตรูจะไม่รอนะครับ ตอนนี้มีคนบุกเข้ามาในหุบเขาแล้ว
ใช่ค่ะ มากันเป็นกลุ่มเลย แล้วก็ดูระมัดระวังตัวมาก มีส่งคนมาสอดแนมก่อนด้วย
ลักษณะกลุ่มเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่เป็นนักรบเดินเท้าค่ะ แต่มีผู้นำ6คนขี่ม้ามา ดูเด่นเลย เป็นนักเวท3คน นักรบอีก3คน
จัดเต็มเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ แสดงว่าเตรียมตัวมาดีพอสมควรเลย
มีใครที่ดู โดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ ในกลุ่มผู้นำนั้น
มีค่ะ มีนักเวทคนหนึ่งใส่ชุดคลุมยาวสีขาวสะอาดตาเลยนะคะ ถือคทาสีขาว ประดับคริสตัลใส
โหอยู่ในหุบเขาแบบนั้นแต่แต่งตัวเต็มยศเลย
ๆ ใช่ค่ะ ดูสนั่นวรมาก โดดเด่นออกมาเลย ซึ่งมันก็บ่งบอกว่าคนนี้น่าจะไม่ธรรมดา อาจจะเก่งมาก
โอ้โห ทั้งรอบคอบ จัดทัพดี แถมมีผู้นำที่ดูทรงพลังอีก สถานการณ์เจ้าไห่นี่หนักเลยนะครับเนี่ย
ๆ หนักจริงๆค่ะ ทั้งเรื่องอดีตตระกูล อนาคตที่ไม่แน่นอน แล้วก็ภัยซึ่งหน้าที่มาถึงแล้ว
การตัดสินใจของเขาเรื่องชื่อเจ้าไห่ การต้องพึ่งพามิติ
ค่ะ แล้วยังต้องมาเจอศัตรูที่ดูเหนือกว่าอีก
ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาจริง ๆ ก็ต้องรอดูค่ะว่าเขาจะรับมือยังไง แล้วชะตากรรมของตระกูลบูดาจะเป็นไปทางไหน
ครับ การต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว พึ่งพาพลังลึกลับ แล้วก็ยังต้องเลือกระหว่างตัวตนเดิมกับความรับผิดชอบใหม่ มันก็ทำให้เราคิดตามนะครับว่า เส้นทางข้างหน้าของเขาจะเป็นยังไงต่อไป มันคงไม่ใช่แค่สู้กับศัตรู แต่เป็นการต่อสู้เพื่อนิยามความหมายของตัวเองและตระกูลในโลกใบใหม่นี้จริง ๆ ค่ะ